เทปที่แล้วนะครับก็จะได้เห็นไปแล้วกับพี่ๆทีมก่อร่างเนาะ
อืม
และเทปนี้เราก็จะมาอีกหนึ่งเซต
ค่ะ
และเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันว่าพี่ๆเขามีประสบการณ์อะไรกันบ้าง
ใช่ค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวให้สองคนแนะนำตัวกันหน่อยว่าเป็นใครอะไรกันบ้างค่ะ
แนะนำตัวก่อน ใช่แล้วคนสวยของเรา
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะชื่อมินนะคะค่ะ
ทำหน้าที่อะไรคะ
ก็ตอนนี้เป็นนักแสดงค่ะอยู่ ในเป็นตัวหลักอยู่ในก่อร่างสร้างฟิล์มใช่
หลายๆเรื่องเนาะที่เราจะเห็นในหนังสั้นในช่อง
ใช่ค่ะ
The Ghost Studio ของเราก็
อืม
ใช่ค่ะ
จะเห็นพี่มิ้นเนี่ยแหละ
ใช่
เป็นนางเอก
เล่นอยู่แทบทุกเรื่องเลย
ใช่
คนต่อไปค่ะ
วิงครับก็ปกติทำผู้ช่วยผู้กำกับแล้วก็ costume แล้วก็โดนเรียกไปเข้าฉากบ้างครับ <laughs> บางเรื่อง นะครับ
อันนี้คือปกติแล้วถ้าผิด
ค่ะ
ปกติ
ปกติอะคะ
ผิดปกติบางวันก็อาจจะโดนไปยกไฟอะครับ
อ๋อ
แล้วก็บางทีก็ต้องไปถือไมค์บูมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อหลายหน้าที่
เป็น GB เป็น GB
อ๋ออัน
ตี slate บ้าง
ตี slate บ้างพี่มิ้นท์ล่ะคะมีแบบตี
อ๋อ
slate บ้างไหม
ไม่มีตีไม่เป็น
อ๋อไม่มีเป็นแต่นางเอก
อ๋อโอเคเมื่อกี้นึกว่าระบายความในใจไม่ใช่
เขาไม่ใช่ใช่ไหมพี่
อ๋อ
ไม่ใช่ครับ
วิงโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีเก็บกดอะไรมาหรือเปล่า
อ๋อไม่ฮะ
ได้ข่าวว่าพี่วิงเนี่ยเวลาพี่วิงเขาทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแบบเนี้ยมานานมากแล้วถูกไหมครับ
เอออันที่จริงแล้วอะครับผมอะทำงานกองถ่ายมานาน
อืม
แล้วคราวเนี้ยกองถ่ายเนี่ยก็ จะเรียกว่าไงอะจะมีพิธีกรรมหนึ่ง
อืม
อืม
ที่ทุกการเปิดคิวถ่าย
ครับ
พอไปถึง location แล้วอะจะต้องเชิญผู้กำกับ
ครับ
ไปทำสิ่งที่เรียกว่าไหว้เจ้าที่อะ
อืม
อืม
เราอะเป็นผู้ช่วยแล้วเราก็ด้วยความคะนองปากก็จะชอบพูดว่าเนี่ยแผนกไสยศาสตร์เตรียมข้าวเตรียมของ
อืม
อ๋อ
มาอีกแล้ว
ครับ
แล้วก็ต้องไปไหว้กันทุกครั้ง
อืม
แล้วคราวเนี้ย มีผู้กำกับคนหนึ่งที่ผมเคยร่วมงานด้วย
ครับ
ก็วันนั้นก็นั่งทานพูดได้ไหมฮะ
ได้ค่ะพูดเลย
อ่ะ
โอเคนั่งทานสุรากันนะ
อ่าโอเค
ค่ะ
ค่ะเล่า
แล้วเขาก็ถามว่าเฮ้ยวิงรู้ไหมว่าทำไมเราต้องไหว้เจ้าที่
อืม
อืม
แกบอกว่าสาเหตุแรกเลยอะว่าสิ่งที่เราไหว้มันมีอยู่สองอย่าง
ครับ
คือสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
อืม
กับสิ่งที่ไม่ศักดิ์สิทธิ์
อืม อืมอืม
อืม
สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คือเจ้าของบ้าน
อ่า
เจ้าของบ้านนี่ในที่นี้หมายถึงคนนะครับ
อ๋อ
อ่าครับ
อืม
เพราะว่าการไปไหว้เจ้าที่เนี่ยมันคือการแสดงความเคารพ
อืม
ครับ
ในสิ่งที่เจ้าของบ้านเคารพ
อืม
แล้วก็ รอบๆนี่ก็จะเป็นกองถ่ายใช่ไหมฮะทุกท่านก็คงจะรู้ว่าเวลาเนี่ยที่เราไปถ่ายอะไรเนี่ย
อืม ครับ
พวกเราเนี่ยนำพาสิ่งสกปรก
อืม
<laughs> ไปสู่ใน location
ครับ
เออ
มีทั้งคำหยาบคาย
อ่า
มีทั้งอุจจาระปัสสาวะ
ครับ
มีทั้งน้ำลายเสลดสูบบุหรี่กันปุ้ยปุ้ยปุ้ย
ครับ อืมอืม
อืม
ไอสิ่งเนี้ยทำให้การ วางกองถ่ายมันเบาลง
อืม
อืม
ต่อมาอีกสิ่งหนึ่งนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าสิ่งไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วกัน
ครับ
อืม
<laughs> สิ่งที่ไม่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ถ้าพูดง่ายๆอ่ะก็คือ ไหว้ กันเอง
อื
อืม
ม
ความหมายก็คือว่ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่าการโทษสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
อืม
กล้องไม่ติดไฟไม่ติดจะไม่โทษว่าลืมชาร์จแบต
ครับ
แต่จะโทษว่าไม่ไหว้
อืม
อืม
อืมอันนี้จริง
ซึ่งมันจะเกิดขึ้นประจำ
อืมอืมอืมเข้าใจ
อันนี้จริงนะ
ครับเคย
เข้าใจ
จริงเหรอ
เคย
จริงจริง
อันนี้เกิดขึ้นเคยแบบมีเกิดขึ้นบ้างไหม
เคย
เคย
เคยต้องให้
เคย
เคยแบบเคยแบบว่าประมาณแบบก็ติดขัดเทคนิคนั่นแหละแล้วก็อ๋อไม่ได้
น้องเล่า
ไม่ไหว
ไหว้
อ๋อ
อ่าเคย
เป็นความเชื่อ
ครับ
เคยอืม
ใช่
อ่ะ
ซึ่งอันนี้จริงอาจจะอธิบายได้ว่าแจ็คไม่แน่นอะไรอย่างงี้
ใช่
อืม
เสียบแจ็คไม่แน่นใช่ครับ
วิทยาศาสตร์อันนั้นทั้งนั้นอืม
ใช่
แต่ว่าบางทีมันก็แก้ไขด้วยไสยศาสตร์
อืม
เหตุผลที่เล่าเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนเนี่ยเพราะมันผูกพันกับการไปถ่ายหนัง
ครับ
ก็คือตอนนั้นมีวาสนาได้เป็นผู้กำกับอยู่เรื่องหนึ่ง
อืม
โอ้ย
ครับผมเป็นภาพยนตร์สั้นออกอากาศทางทีวี
ครับ
แล้วไปถ่ายทางป่า
อืม
ภาคอีสาน
ครับ
ซึ่งป่าเนี้ย เคยเป็นที่อยู่ของกองกำลังคอมมิวนิสต์
อืมอืมอืม
นะครับเอาเราไม่พูดเรื่องการเมืองแล้วกัน
อ่าครับเราละ
อ่า
แต่ว่
เรื่องการเมืองทิ้งไว้
ข้ามไปเลย ต่อเลย
าเอาเป็นว่าก็คือตรงนั้นน่ะเป็นตรงที่เคยตั้งค่ายเคยเป็นจุดที่
อืม
เป็นแหล่งกบดานแล้วกันฮะ
ครับ
อืม
แล้วคราวเนี้ยด้วยความที่ว่า เราใหม่ เราก็เลยขี้เกียจไหว้
อืม
อืม
ตอนนั้นเพิ่งแบบทำแรกๆเลย
เหมือนกับว่าถ้าเผื่อไปอยู่กองคนอื่นอะทำมาหลายปีละ
อืม อ่า
แล้วพอได้โอกาสเนี้ยก็ไม่ไหว้อะไม่ต้องเตรียมรูปไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นอะบอกกับ
ครับ
ตั้งใจใช่ไหมพี่วิงตั้งใจัไม่ไหว
โปรดิวเซอร์เลย ต้งใจเลยฮะ
อืม
อืม
ตั้งใจเลยฮะเพราะว่าเป็นคนไม่เชื่อส่วนผู้หญิงก็จะหาที่ลับตาคนหน่อย
ครับ
เออ
อ่าก็
ก็ไปนั่งยองๆแหละ
ใช่
เออ
เคยใช่ไหม
อืม
เคย
เคยค่ะเพราะว่าบางทีแบบ
แบบในกองถ่าย
มันสุดวิสัยจริงๆแล้วคือมันไม่สามารถที่จะไปหาห้องน้ำตรงนั้นได้จริงๆอะ
อืม ครับ
มันต้องแล้ว
อืม
อืมอืม
อะแล้วมันไม่ไหวแล้วจริงๆ
ก็
ครับ
อืม
ยกมือไหว้ก่อน
ใช่แต่ก็ขอนะแบบ
อืม
หนูขอโทษจริงๆนะ
อืม
แต่เขาไม่ให้นี่เราให้
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่ให้แล้วเราไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ใช่เรื่องนี้เราไม่รู้เลย
ไอ้อันนั้นเราไม่รู้
เออ
คือเหมือนมีคนเคยเปรียบเทียบประมาณว่าอ่าเราอยู่บ้านเราดีๆแล้วมีคนมาเยี่ยวแต่ว่ายกมือไหว้
เอ้า
มาก็คือมาแบบมาขอโทษปัสสาวะ
เออ
ไม่รู้ว่าเขาให้ไม่ให้แต่
แล้วกัน
เออ
ขอ
ไม่รู้นะก็เหมือนแบบเราอ่ะนั่งอยู่ในบ้านแล้วมีคนมาปัสสาวะหน้าบ้านเราแล้วก็ยกมือไหว้เป็นเราเรารู้สึกยังไง
ใช่แบบคือฉันเต็มใจหรือไม่เต็มใจหรือ
<laughs> แต่ก็ไม่รู้
เออ
ยังไง
แต่ไหว้ไว้ก่อน
เพื่อความสบายใจของคนที่ฉี่เออ
อืม
คือถ้าเผื่อมองในแง่วิทยาศาสตร์
ครับ
ค่ะ
เราก็เอายูเรียเนี่ยไป ไปใส่ต้นไม้
อ่า
เออ
เออ
เป็นปุ๋ยเป็นอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ ใช่ฮะแล้วก็เราก็เอาปุ๋ยคอก
ครับ
ถ้าเผื่อในกรณีที่มันเป็นก้อน
อืม
หนักหน่อย
อ่า
คิดภาพออกเลย
นึกออกเลยภาพ
เนาะ
ขึ้น
มันมาเลยภาพลอยมาเลย
<laughs>
ไม่ต้อง insert นะครับ editor
ขออภัยด้วยนะครับทุกท่านที่กำลังรับชม เออก็นับเป็นปุ๋ยคอกไปก็กลับคืนสู่ธรรมชาติ
อ่า
อืมอืม
ก็เพราะว่าบางทีอะ location อะมันก็ไม่เอื้ออำนวยให้การที่จะมีรถสุขาเข้าไปจอด
อืม
ครับ
อันนี้เราแนะนำเขาหน่อยดีไหม
อ๋อ
เขาก็ติดไมค์นะ
เอ้าอันนี้เขามีตัวตนด้วยเหรอคะเนี่ย
ไม่ได้ถึงไหนละ
โอ
อ๋อ
้ คิดว่าเป็นแบบเจ้าที่ตอนแรก <laughs> อัน
โอ้
เอา
นี้ชื่ออะไรคะพี่
ชื่อตามครับจากช่องตามข้างซอย <laughs> ลิ้นแข็งหมดแล้วเนี่ย ครับผม
กินน้ำแข็งมาแน่ๆเลยลิ้นแข็งเนี่ย
ใช่ครับ
อ่
อ่า
อ๋
า
ก็เป็นพี่ตามเนาะก็ยังอยู่ใน
อ
โปรเจกต์หนังสั้นของในก่อร่างสร้างฟิล์ม
ครับผม
X The Ghost ด้วย
ใช่ครับเป็นทีมงานครับผม
เป็นพระเอกบ้างแบบ
ครับผม
ใช่
พระเอกบ้างบางโอกาสเนาะ
อืม
ก็จะได้เห็นในหลายๆเรื่องนะครับก็
ใช่
เป็นตัวประกอบครับ
ก็
โอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยว
โอเคพูดคุณต่อเลยครับ
คราวเนี้ยมันมีสิ่งประหลาด ในป่าอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็น
อืม
ก็คือว่าถ้ามันมีพื้นที่ต่างระดับ
อืม
หรือมีต้นไม้ใหญ่ จะชอบมีคนเอา แท่งไม้อะครับ
อ่า
กิ่งไม้แท่งไม้ที่มีลักษณะเป็นแท่งอะ
อ่า ครับ
ยาวประมาณ1 ศอกเนี่ยเอาไปวางเรีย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 งกัน
อืม
เรียงยังไงครับ
ลักษณะก็คือเอาไปวางพาดเลยอะครับ
พายกับต้นไม้
พาดกับต้นไม้
อ๋อมันจะวางขนานกันอย่างนี้อะ
อ่า
อย่างนี้เลยอะ
อ่ะอ่ะ อ่ะสมมุติว่านี่เป็น
ต้นไม้
เนินดิน
อ่าเนื้อ
ก็
ครับ
ดิน
จะพาดลงไปพาดลงไปพาดลงไปเรียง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 เป็นร้อยเป็นพันอันเลยอะ
อ๋อ
อ๋อเป็นเนิน
มีทั้งเนินมีทั้งต้นไม้ใหญ่
สองอย่าง
อืม
ซึ่งสิ่งที่ผม ไม่รู้อะผมไม่รู้จริงๆอะว่าไอ้นั้นคือทำอะไรจนทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยแต่เอาเป็นว่าก็มีคนไปเลี้ยงแล้วกันแล้วคราวเนี้ยพอมีคนไปเลี้ยงก็เราไม่รู้ด้วยความที่ว่าพอมันอยู่ในเฟรมอะ
อ่า ครับ
มันดูไม่เป็นธรรมชาติอะ
เราต้องเคลียร์เฟรม
ใช่
อ่าเกียร์
<laughs> เราต้องเอามันออกไปอะ
อ่า
เราก็เอามันออกไปนะ
ครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ณเวลานั้นยังไม่เกิดอะไรขึ้น
อ่า
อืม
แต่ว่าตอนที่ถ่ายทำอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันมีเสียงดังขึ้นมาครั้งหนึ่ง
ว่า
เหมือนเสียงระเบิด
เออ
ปั๊ม ทุกวันนี้ยังไม่ทราบเลยครับว่าอะไรระเบิดเพราะว่าทุกคนก็หาเลยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
อ้าว
แต่ว่ามันอยู่ในป่าซึ่งมันไม่ควรจะมีเสียงระเบิดอยู่แล้วแน่ๆ
ใช่ใช่ แล้วก็
ก็คือกองหยุดแบบ สัมผัสไหมว่าเกิดอะไรขึ้นหรือก็ถ่ายต่อ
คือมันเป็นจังหวะที่พูดคำว่าอ่ะหมดละเลิกกอง
เออเออ
อืม
ปั๊ม
อืม
เฮ้ยมันต้องหยุดหยุดแน่
ใช่ใช่ใช่คือทุกคนเหมือนมีเสียงปรบมือดังๆอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเป็นเสียงแบบดินระเบิดจริงๆอ่ะ
อ่าอ่า
ครับ
ปุ๊บพอหาคำตอบไม่ได้ก็แบบว่าสันนิษฐานกันไปต่างๆนานาแต่ว่าด้วยความเหนื่อยอยากกลับบ้านละ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจกลับบ้านตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ6:30
อ่า
6 โมงเช้า
ยังมีแสงสว่าง
อืม
เย็นนะเย็น
อ๋อ6 โมงเย็น
เพราะว่าในป่าถ้ามืดนี่จบ <laughs> เราถ่ายอะไรกันไม่ได้แล้วมันมืดจนมองไม่เห็นอะไร
ครับ
มันมืดตึ๊บอะเนาะมืดตึ๊บแบบมองไม่เห็น
เลย เสร็จเรียบร้อยก็คือว่าก็เก็บของเดินออกจากป่าเพื่อที่จะไปขึ้นรถระยะทางระหว่างป่ากับรถ
อืม
ประมาณ1 กิโลเมตร
ครับ
แล้วพอเดินเข้ามาประมาณหมายถึงว่ากลับมาถึงที่รถแล้วอะ
ค่ะ
ทีมงานคนนึงบอกว่าพี่ครับ ฮาร์ดดิสก์หาย
อืม
อ้าว
อืม
เนี่ย
คือเราเก็บข้อมูลทั้งหมดไว้ในฮาร์ดดิสก์อันนั้น
ก็คือฮาร์ดดิสก์อันเนี้ย backup ไฟล์ที่เป็นไฟล์วิดีโอไว้แล้วก็ไฟล์เสียง
อืม ครับ อืม
โดยที่ backup อยู่ในป่าแล้วก็ทีมงานอะลบไฟล์
ครับ
เพราะว่าวันนั้นอะเตรียม SD card กันไปไม่พอ
ครับ
อืมอืม
อืม
ทำให้ถ้าเผื่ออันเนี้ยหายไอ้ที่ถ่ายตอนเช้าก็จะหายไปหมดเลย
อืมอืม
สูญสิ้น
จบ
แล้วก็คือ ถ้าเผื่อมันหาย การเดินทางจากกรุงเทพมาภาคอีสานเป็นเวลา 10 กว่าชั่วโมงก็จะ
เสียเปล่า
ไม่ได้อะไรเลย
อืม
อืม
อาจจะต้องเปิดอีกคิวเพิ่มเพื่อที่ว่าถ่ายทำต่อ
ครับ อืม
ก็เลยโอเคไฟฉายคนละอัน แล้วเดินกลับไปหากันเถอะ
อ่า
ครับ
ตอนนั้นน่ะทุกคนลงความเห็นกันว่าต้องหา
อืม
จะไม่มีใครรอจนเช้า
อืม
ครับ
อืม
เพราะว่ารถตู้กับรถอุปกรณ์ จะมีคิวที่จะต้องไปทำต่อ
ครับ
อืม
พวกผมก็ หา ก็เลยเดินปูพรมหา ส่องไปหา หาหา มันออกแนวสเปะสปะอะครับเพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันหายไปไหนอะ
อืม
แล้วมันก็เล็กด้วย
ครับ
อ๋อฮาร์ดดิสก์ประมาณกล่องเท่านี้
ประมาณเท่านี้
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเล็กนะคะสำหรับในป่า
ใช่ครับ
อืม
แล้วคราวเนี้ย ก็คือ หายังไงก็ไม่เจอ
ครับ
ผ่านเวลาผ่านไป3 ชั่วโมงจนเกือบจะ4 ทุ่ม
อืม
อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไงวะเราเครียดเราไม่ไหวเลยจริงๆ
อืม
เราลองเดินกลับไปตรงที่เขาตั้งไม้เยอะๆอะ
ครับ
อืม
พอเดินไปเราก็มองไปละเราก็เริ่มรู้สึกผิดอะ
ครับ
ไม้มันถูกตั้งคนที่ตั้งอะคงมีความตั้งใจอะไรบางอย่าง
อืม
แล้วเราไปเอาของเขาออกอะอยู่ๆก็มีเสียงไม้ล้ม ล้มแบบโดมิโนอะแก๊ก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 
อืม
อืมอืมอืม
แก๊ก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  แล้วพอไปมองไม้ล้มแบบระเนระนาดจริงๆมีสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ
ครับ
กดผมลงให้หมอบลงกับพื้น
แบบ
อืม
กดหลังเลย
รู้สึกเหมือนมีอะไรดันจากหลังตัวเองขึ้นมา
กด ใช่ครับ
อ่า
แล้วผมฝืนผมยันพื้นก็ไม่ขึ้นด้วยอ่ะ
อืม
เออ
เหมือนมีคนประมาณ7-8 คนกดหลังผมอะ
อืม
ครับ
แล้วคือหน้าก็คือแนบดินเลยอะ
อืม
คือกลัวกลัวจนสติหลุดไปแล้วว่าแบบ ผมจะทำไงดีอะ
เออมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วพอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกลัวไปนานๆอะสิ่งที่ทำได้แค่อย่างเดียวเลยคือค่อยๆพูดทีละคำออกมาว่า
อืม
ผม ขอโทษ หาย
อืม
ทุกอย่างหายไปผมลุกขึ้นยืนได้แล้วเอาไฟฉายส่องตรงหน้า
ครับ
เพื่อที่มองไปรอบๆสิ่งแรกที่เห็นเลยคือหลุมหลุมนึงแล้วมีฮาร์ดดิสก์วางอยู่ในนั้น
อืม
อื ม
ก็หลังจากนั้นก็เลยไม่กล้าตะโกนแล้วครับถ้าเผื่อไปที่ไหนก็ควรจะเคารพสถานที่
อืมอืม
ครับ
เรื่องของผมก็
อืม
ทั้งหมดก็เท่านี้แหละครับ
ควรจะเคารพทุกที่แหละ
เพราะว่า
ใช่ทุกที่เลย
ใช่ ทุกที่เขามีแบบเจ้าที่ของเขาเสมอเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน
จริง ใช่เคารพสถานที่ใช่
ครับเราอาจจะมองไม่เห็นอะ
อืม
อืม
อืมแต่มันมีไง
อย่า งเช่นผมเคยไปถ่ายในบ้านที่ต่างศาสนา
ครับ
แต่ว่าผู้กำกับที่ไปถ่ายจุดธูปไหว้เขาก็รู้สึกพอใจนะครับ
อืม
อืม
ถึงแม้ว่าจะต่างศาสนากัน
ครับ
อืม
เพราะเหมือนกับว่าเป็นการเคารพกันนะครับ
อืม
มีไหมไม่รู้ทำไปเถอะ
ทำไว้ก่อนเนาะ
ทำอะไรก็
อืมทำไว้ก่อนใช่
สบายใจใช่จริงเ
สบายใจ
แล้ว
ป็นทุกเป็นเหมือนกันเป็นทุกที่ที่ไปถ่ายก็ต้องไหว้เหมือนกัน
ครับ อืม
เออ
มีไม่มีไม่รู้แต่
ขอให้ได้ทำ
ขอเขาไว้ก่อนบอกไว้ก่อน
อืม
ครับ
อืมเพราะไม่งั้นแบบมัน
อืม
ไม่สบายใจเนาะ
ทำงานแล้วมันแบบ
ไม่สบาย
จริง
ซึ่งกองนั้นไม่รู้สันนิษฐานว่าคืออะไรได้สันนิษฐานไหมครับว่าคิดว่ากองนั้นคือกองอะไร
เออหมายถึงไม้ที่เรียงเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมก็ไม่รู้แต่ว่าถามอะถามทีมงานอะบางคนเขาบอกว่าวางไว้เพื่อค้ำชะตาตัวเอง
อืม
อืม
อื
อ๋
อ๋อ
ม
อ
แล้วเราไปล้มออกหมดเลย
ทำ
ใช่
ไปรื้อของเขา
เออไปรื้ออะชะตาแต่ละคนแต่ละคน
อืม
เหยียบ
ครับ
ใจกล้า
ใจเราได้
อ่ะอันนี้คือข้อสันนิษฐานที่หนึ่ง
เออ
ครับ
ข้อสันนิษฐานที่สองคือ ไม้ที่เอาไปวางนั่นน่ะคือเครื่องบูชา ต้นไม้ใหญ่
อืม
ภูเขาซึ่งอันเนี้ยทุกวันเนี้ยผมยังไม่ได้คำตอบนะ
ครับ
แต่ว่าเดาว่าน่าจะข้อแรกมากกว่า
อืม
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 เพราะบนรถอะเสียงแตกแต่ที่แน่นอนเลยก็คือว่าวันนั้นคือกลับมาเป็นไข้อะครับ
พี่มิ้นคนสวย
โอ้โห
นางเอกของเรา
ค่ะ ของมินนี่ มินอะแบบเอาจริงๆตั้งแต่เด็กจนโตอะก็คือเป็นคนกลัวอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้กลัวขนาดที่แบบว่าที่แบบบางคนกลัวจนแบบว่าไม่สามารถที่จะแบบว่า
ครับ อืม
fight หรือไปทำงานหรือไปเผชิญกับตรงสถานที่นั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยได้แต่ก็คือเราก็มีความเชื่ออยู่แล้วว่ามีแต่คือเราไม่ลบหลู่
อืมอ่า ครับ อืม ครับ อ่ะ
อืม
ใช่ไหมแล้วด้วยความที่พอ ตอนเด็กๆอ่ะพ่อก็จะบอกตลอดว่าไม่ต้องไปกลัว
อืม
อืมแต่เราก็ยังกลัวอะไรเงี้ยพ่อบอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่มีตัวตนให้เห็นหรอกอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เชื่อพ่อมาตลอดว่าไม่มี
ครับ
แต่พอมาโตมาเริ่มเข้ามาถ่าย
อืม
เริ่มมาเล่นแบบหนังสั้นเริ่มมาแบบร่วมงานการแสดงอะไรเงี้ยค่ะก็
ครับ
ตอนนั้นได้มีโอกาสไปถ่ายที่ สุสานโสเภณี
ครับ
อืม
ทุกคนจะรู้ว่าที่เนี่ย
อืม
แรง
แรงมาก
มาก
แล้วก็มีคนที่แบบพยายามอยากจะเข้าไปลองของอยากจะเข้าไปแบบท้าทายข้าง
อืม
อืม
ในแบบพิสูจน์ความจริงว่าข้างในมีอย่างที่พูดจริงๆไหมแต่มินอะคือไม่ได้คิดอยากจะท้าทายแต่คือด้วยความที่ต้องเข้าไปทำงานตรงนั้น
ครับ อืมอืม
อืม
จริง
ครับ
จำเป็น
ๆวันนั้นก็อ่ะพอ คนส่งบทมาก็คือนี่คนนี้
ครับ
อืม
เป็นคนส่งบทให้มินบอกว่าเดี๋ยวมาเล่นเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยในสุสานโสเภณีเรื่องเป็นชื่อเรื่องลองของก็คือเราต้องเล่นในเรื่องก็คือ
อืม ครับ อืม
character ของเราก็คือต้องเข้าไปลองของข้างในนั้นไปท้าทายข้างในนั้นจริงๆ
ที่นั่นจริงๆ อืม
อืม
แล้วซึ่งพอ วันแรกที่เข้าไปถึงในโลที่นั่นนะคะก็คือบรรยากาศในนั้นก็คือแบบ
ครับ
คือแค่เดินเข้าไปข้างหน้าประตูอะประตูแค่ชั้นแรกอะ
อืม
อืม
ในใจก็คิดแล้วแบบ มันใช่เหรอวะมันควรเข้าไปจริงๆเหรอวะอะไรอย่างเงี้
อืม
ประตูที่
ยแบบ
มันเป็นยังไงบ้าง
เล็กๆป่ะใช่ไหม
คือประตูแรกที่เข้าประตูแรกที่เราเห็นอะคือก่อนที่จะเข้าประตูอะมันจะมีพวกแบบทางเดินที่จะเป็นแบบไม้เป็นต้นไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อื้อฮือ
ใช่ไหม พอเดินตรงเข้าไปหน่อยนึงอะค่ะชั้นแรกเลยอะมันจะเป็นกำแพงแบบสูงสูงทึบ
อืม
อืม
เคยเห็นอิฐปูนที่เขาก่อแบบสูงมากๆ
ก่อสูงสูง
อาๆอิฐ
ไหมคือ
เหมือนเรือนจำอย่างงี้เหรอ
กำแพง
ใช่
อุ๊ยสูงอย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
มันสูงจริงๆแล้วคือจะเป็นประตูช่องเล็กๆแค่ช่องเดียวคือเป็น
อืม
อืม
ประตูแบบประตูเหล็กอะ
เคยเห็นอยู่เคยเห็น
อืม
ครับ
แค่ช่องเดียวจริงๆสำหรับคนเดินผ่านไปผ่านมาอาจจะสวนกันได้เต็มที่แค่สองคน
อืม
อืม
ครับ
อืม
ใช่คือเข้าประตูนั้นไปเสร็จปุ๊บเดินตรงเข้าไปจากตรงนั้นอะเพื่อเดินไปประตูชั้นที่สองอะ
อืม
อืม
ก็ไกลเหมือนกัน
ครับ
อืม
คือมันไม่ใช่ว่าแบบเดินไปถึงแล้วจะเจอเลยนะ
อืมต้องเดินไป
อืม
ข้างในนั้นอะใช่ค่ะคือเดินเข้าไปแล้วก็คืออีกชั้นหนึ่งก็คือกว่าจะเข้าไปถึงตัวที่จะเป็นประตูเพื่อจะเข้าไปห้องที่เป็นที่มีผู้หญิงนั่ง
อีกสักระยะหนึ่ง
อืมอืม
ในเขา
ครับ
อืม
เรียกอะไรนะในตู้ใช่ไหมใช่แล้วก็คือวันนั้นก็คือวันแรกที่ไปอ่ะคือได้เริ่มจากซีนกลางวันก่อนด้วยความที่แบบพวกพี่เขาก็คงแบบเห็นว่า
อืมๆ ครับ
เอ้ยเอาผ้าขึงเอาให้มันแบบ
อืม
ให้มันเป็นแบบมุมกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็วันแรกอะตอนที่ถ่ายก็ไหว้ปกติเนี่ยแหละค่ะทุกคนก็ไหว้กันหมดมิ้นก็ไหว้แล้วก็เข้าไปถ่ายข้างในแต่ว่าด้วยความที่เราก็ไม่ยังไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเห็นว่าเป็นกลางวัน
อืม ครับ
แล้วก็อ่ะเต็มที่กับบทที่ได้รับด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นก็คือนักแสดงทั้งหมด5คนที่จะต้องเข้าไปถ่ายในนั้นก็คือ
อืม
แล้วมิ้นท์อ่ะก็คือเหมือนกับ เขาให้เราอ่ะเหมือนไปท้าทายแบบว่าไปหยามอ่ะรูปภาพ
ไปพูดเลยอืม
คือในนั้นอ่ะ
อืม
สิ่งของในห้องนั้นนะคะ
ครับ
ที่เดินไปตามห้องทุกห้องเลยอ่ะมันใช้คำว่า
อืม
80% 90%เลยนะที่เป็นของจริง
อืม
อืมของที่อยู่ในนั้นแหละ
ใช่ไม่ใช่
ใช่ของที่เซตจากพ็อปจริงๆอ่ะคืออาจจะมีแค่รูปถ่าย
Prop ไม่ใช่อะไร
อืม
อืม
แค่นั้นเองที่เหลือชุดคือของจริง
ครับ
กระดาษที่เขียนจดหมายไว้คือของจริง
อื้อฮือ
ว้าย
เตียงนอน ทุกอย่างยันเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ยาคุมอะสมัยก่อนอะ
อืม
อ๋อมันอยู่ตรงนั้นด้วยเหรอ
แผง ยาเหรอ
ใช่มันมีอยู่ในนั้นหมดเลย
ครับ
อืม
อืม
แล้วก็แบบของที่มาเส้นไหว้ทุกอย่างในนั้นคือแบบของจริงหมด
อืม
อืม
อืมแล้วเราก็วันนั้นก็คือวันแรกก็ต้องเข้าไปแบบเล่นเพื่อท้าทาย
ครับ
ไปแบบท้าทายว่าแบบไม่เห็นจะสวยเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โฮ
ไปด่าไปว่าเขา
แต่คือเราอะเล่นไปตามบท
ใช
เออ่
แ
อา
อืม
ต่คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดจริงไม่คิดไม่จริง
อืมอืมอืม
ใช่ๆ
ใช่ไหม
อืม
พอ เสร็จแล้วปุ๊บวันแรก วันนั้นอะคือยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวมินแต่ตอนพอเริ่มซีน
ครับ
night กลางคืนอะคือมินอะหมดคิวก่อนกับนักแสดงผู้หญิงอีกคนนึงที่จะต้องกลับไปก่อน
อืม ครับ
วันแรกก็คือก็ยังโอเคไม่มีอะไรก็กลับไปได้นอนได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
คือวันที่สองเนี่ยแหละที่รู้สึกว่ามันไม่ปกติแล้ว
อืม
ยังไง
เพราะว่าวันที่สองอ่ะคือมินก็มาถ่ายแล้ววันนั้นอ่ะคือมันต้องถ่ายลากยันดึกเลยถึง
อืม
ของมินอ่ะน่าจะถึง3 ทุ่มแล้วก็ของพวกผู้ชายอีก3
อืม
คนอ่ะจะต้องรันยาวไปถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง
โอ้โห
ครับ
ซึ่งแล้ววันนั้นอ่ะมินก็ ถ่ายเข้าไปถ่ายกันเนี่ยแหละแล้วซีนที่มันจะต้องเดินเข้าไปข้างในกันอ่ะมันจะมีช่วงซีนหนึ่งที่มันจะต้องแบบเริ่มเข้าไปแบบเหมือนเป็นซีนเปิดซีนขายเลยว่าแบบเปิดเข้าไปแล้วจะเป็นห้องกว้างๆ
อืม
อืม
แล้วก็เป็นที่นั่งสำหรับผู้หญิงขายบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นั่นแหละ ทุกคนทีมงานทุกคนต้องออกหมดจะเหลือแค่กล้องทีมกล้องแค่คนเดียวแล้วก็ไม
ครับ
อืม
ค์บูแค่นั้นแล้วก็นักแสดงอีก5
อืม
คน
อืม
แล้วตอนนั้นอะมันคือกลางคืนแล้วมันไม่ใช่กลางวันที่ขึงผ้าละ
ครับ
อืม
มินก็เลยพูดขึ้นมาบอกว่าแน่เลยต้องโดนแน่เลยว่ะคือมันความรู้สึกมันแบบมันใช่แล้ว
อืม
มันเย็น
มันต้อง
ครับ
เย็น
ใช่อากาศมันเย็นแล้วคือในนั้นมันเย็นแบบเย็นมากๆเย็นเหมือนแบบว่าใครเปิดแอร์ผู้กำกับก็บอกว่าเดี๋ยวซีนเนี้ยเราจะต้องเปิดประตูเข้าไปกันให้หมดแล้วเดี๋ยว
เออ
ครับ
พอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปยืนเหมือนแบบพยายามแบบส่องไฟ
อืม
อืม
ไฟฉายอะเพื่อส่องไฟมองข้างใน
เออ
ด้วยความที่เราอึ้งเราตกใจอะไรเงี้ยยืนแบบเหมือนพยายามแบบมอง
อืมสาดไฟไปเรื่อยๆโอ้ย
แล้วประตูข้างหลังต้องปิดปึ้งอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
เราก็โอเคค่ะพอ5 4 3 2 action ปุ๊บก็อ่ะโอเคเข้าไปกันยืนข้างในประตูปิดปึ้งทุกคนก็สะดุ้งปึ๊บ แต่พอด้วยความพอสะดุ้งเสร็จปุ๊บคือเขาไม่ได้ cut เขา
อืม
อืม
ก็ยังเก็บ insert ต่อ
อืม
แต่ตอนนั้นอะมินอะ อยู่ดีก็ได้ยินเสียงเป็นเสียงผู้หญิง
ว่า
ร้องไห้เสียงแบบ
อ๋อ
โอ้ย
อย่างเงี้ยมาเลยแบบคือตอนแรกมินก็แบบใช่เสียงลมหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยพอมิน
เออมันวิงวิงเออ
ใช่มินก็เลยหันไปถามนักแสดงผู้หญิงคนที่มาที่เล่นด้วยกันเนี่ยค่ะมินบอกว่า มึงได้ยินปะ
เออ
พอเขาสั่ง cut ปุ๊บอะมินถามเลยมึงได้ยินปะ เพื่อนก็บอกว่าฉันก็ไม่ได้เออฉันได้ยินแก แล้วมินก็บอกว่าลมปะวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนก็บอกว่าแต่เอาจริงๆอะตอนตั้งแต่เดินเข้ามาไม่มีลมเลยใบไม้ไม่กระดิกเลยสักต้น
อืม
อืม
มันจะเป็นเสียงลมได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะแล้วเสร็จแล้วพอคราวนี้มินก็เลยหันไปถามคนอื่นหมดเลย
ครับ
มินก็ถามเพื่อนผู้ชายอีกคนนึงแล้วก็ถามอาร์ม
อืม
ทุกคนได้ยินหมดคนไม่ได้ยินมีคนเดียวใครรู้ปะ
ใครครับ
ผมใส่พระ
ใส่พระมา
ผมใส่พระครับ
อืม
คือเหมือนฉลาดอะรู้ทันอยู่คนเดียวเลยแขวนพระมาคนเดียวในทีม5
เออ
คนที่ต้องเข้าไปถ่าย
ครับ
มีพระคนเดียว
อืม
อีก4 คนคือหน้าชากันหมดเลยคือมองกันแบบเลิกกันหมดเลยอะ
อืม
อืม
แบบลอกกันหมดเลยแบบ แล้วสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงพี่โน้ตมั้งแบบบอกให้เอานักแสดงออกมา
ครับ
อืม
เพราะมันไม่ไหวจริงๆเพราะมันรู้สึกแบบมันได้ยินแล้วอะเราก็
เออ
อืม
รู้สึกไม่โอเคแล้วตอนนั้นคือแบบใจมันก็แบบฝ่อแล้วอะมันไม่สู้แล้วอะจริง
อืม
ด้วยบรรยากาศด้วยแล้วก็บทด้วยอะไรด้วยทุกอย่างมันบิ้วไปหมด
ๆใช่ ใช่ ใช่
อืม
เออ
แล้วเสร็จแล้วพอคราวนี้ก็เลยออกมาพักกันข้างนอก เสร็จปุ๊บก็เข้าไปถ่ายข้างในต่อ แล้วอยู่ดีๆก็มีน้องทีมงานเนี่ยแหละก็มาพูดบอกว่า เห็น
อืม
อา
คือผู้กำกับอ่ะเขาจะเข้าไปอยู่ตรงมุมเป็นมุมแบบเนี้ยค่ะเป็นมุมแบบเหลี่ยมอย่างเงี้ยแล้วผู้กำกับอ่ะเขาต้องมานั่งอยู่นี่หันหลังเข้าไปข้างหลัง
ครับ อืม
อา
แล้วมันจะมีช่องว่างข้างหลังถูกปะด้วยความที่มันเป็นมุมเหลี่ยม
ใช่ค่ะ อืม
ครับ
แล้วอยู่ดี น้องไม้อยู่ทีมอะไรนะทีมไฟปะไม้อยู่ไฟ
อ่า ทีมไฟ
น้องทีมไฟเขาก็เดินออกมาใช่ไหมเขาบอกว่า เมื่อกี้มีคนบอกว่าเห็นว่ามีเงาตะคุ่มตะคุ่มยืนอยู่ข้างหลังผู้กำกับอีก
อืม
อื ม
ตอนที่พวกหนูเข้าไปถ่ายตอนที่แบบตอนที่ได้ยินเสียงคนร้องไห้
อืม
ครับ
เป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้แต่คือข้างนอกอ่ะเห็นว่ามีเงาตะคุ่มตะคุ่มแบบเป็นเงาผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิง
ยืนอยู่ข้างหลังผู้กำกับ
เอ้
ในมุมเหลี่ยม
ย
ยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย
มันเป็นมุมว่าง
ใช
สามเหลี่ยมเนี่ยอย่างเงี้ย
่
ช่อง
แล้ว
แล้วมายืนข้างหลัง
ว่างพอดี
ตรงมุมพอดี
ใช่ใช่
โอ้โฮ
นั่นแหละมินก็เอาแล้วมินหันมองหน้าเพื่อนเลยแบบแก
เออ
ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆนะ
ฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันฉันก็กลัว
อืม
แบบไม่ไหวจริงๆคือตอนนั้นคือแบบใจแบบไม่ไหวแล้วคือเราไม่เคยเจอแล้วเราต้องมาเจอแล้วไหนพ่อบอกว่าไม่มีไงอะไรอย่าง
เออ
อืม
เงี้ย
เต็มๆ
ใช่แล้วพอคราวนี้เสร็จปุ๊บพอเข้าไปถ่ายข้างในเก็บข้างในเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บของมิ้นหมดคิวประมาณ3 ทุ่มกว่า
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้มิ้นกับนักแสดงผู้หญิงคนอะออกไปนั่งรอตรงเซตฉากตรงล็อกข้างนอกคือประตูแรกเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นเวิ้งกว้างๆเป็นลานกว้างๆก่อนเดินเข้าไปประตูข้างใน
อา
อืม
มันจะเป็นที่พักกอง
ครับ
อ๋อ
มิ้นกับนักแสดงผู้หญิงคนก็ต้องไปนั่งรอตรงนั้น
อืม
แต่ ความสวยสวยจริงๆคือทีมทั้งทีมยันแบบ costume หน้าผมไฟทุกคนคือแม่งเข้าไปอยู่ข้างในกันหมด
ไปอยู่หน้าเซตกันหมดทิ้งเราพักกองอยู่แค่สองคน
ใช่ ที่ไปถ่ายในหลุมอะในหลุมอะในหลุมห้องทรมาน
เออใช่ใช่
อ่า
อะไรของเขาอะ ใช่ค่ะ
วังเวงไปอีก
ข้างหลังเลยคือเข้าไปข้างหลังคือเลยจากห้องที่เป็นห้องเลือกอะห้องนั่งอะ
ครับ
อืม
อืม
เข้าไปเลยห้องที่แบบเป็นห้องนอนอีกอะ
ครับ
ข้างหลังของสุสานเลย
อืม
อืม
อืมมินกับเพื่อนผู้หญิงก็แบบนั่งกันอยู่ที่ตรงนั้นแล้วมีไฟอย่างเงี้ยค่ะแค่ดวงเดียว
อื้อฮือ
โห
สวยมากจริงๆตอน
อืมเหมือนโดน
ซ้ำ
นั้นคือแบบ
แกล้งอ่ะ
กำซัด
ใช่แล้วคือทุกคนทิ้งหมดทีมไฟทิ้งทุกคนทิ้งมีวอลเหลือไว้ให้สวยๆอันนึง
โอ้โห
เออแต่เขาไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม
เผื่อมีอะไรเหมือนเขาวางวอลไว้ให้เฉยๆแต่จริงๆคือพวกมินไม่ได้ต้องใช้อะไรแล้วไง
เผื่อมีอะไร
อ่า
ก็คือเขาก็ไปทำงานของเขาแล้วก็ให้เรามาพักตรงนี้
อืม ใช่คือ
อืม
โอ้โห
ทิ้งเลยก็คือบอกเขาบอกว่าถ้ายังไม่อยากออกไปตอนเนี้ยคือมันไม่มีใครออกไปส่งได้นะตอนเนี้ยคือทุกคนต้องเข้าไปทำงานข้างใน
ครับ อืม
อือฮึ
ตอนแรกมินจะขอกลับเข้าที่พักก่อน
ครับ
เขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีใครออกไปส่งได้ถ้านั่นก็ต้องรอสักพักหนึ่งเขาถึงจะออกมาส่งได้อะไรเงี้ย
อืม ครับ
มินก็เลยตกลงกันว่าโอเคงั้นเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีไฟมีขนมให้กินวะอะอย่างน้อยก็
อืม
enjoy หน่อยนั่งดูโทรศัพท์
อืม
อืม
แล้วอยู่ดีๆ ทุกคนเข้าไปถ่ายข้างในได้ยินเสียงวอ5 4 3 2 action พอ action ผ่านไปนับ1 ถึง 10 วิมั้งไฟดวงเนี้ยดับ
พึบเลยอุ๊ย แล้วเราอยู่กันสองคน
อืม
อืม
เหมือนปล่อยคิวเหมือนกันนะ
เออ
เออ
จริง
แล้วยังไงต่ออ่ะ
พอดับเสร็จแล้วประตูข้างหน้ามันจะมีประตูช่องเล็กก่อนที่
ทำไงอะ
เออ
จะเดินเข้าไปเพื่อไปเปิดประตูห้องเข้าห้องนั่งของเด็กใช่ไหม
อืม
เออ
ครับ
ประตูตรงนั้นอะไฟก็แบบค่อยๆหรี่ลงแต่ไม่ดับ
โอ้โห
อืม
แต่ไฟดวงเนี้ยดับ
โอ้
หมายถึงมัน dim ลงใช่ไหม
ค่อยๆรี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 
มัน ดิ มลงคือเหมือนประมาณแบตมันโลหรือเปล่ามินก็แบบมินก็จับเพื่อนแล้วมินบอกว่า
มันค่อยๆ dim ลงมา โอ้
แกฉันว่าไม่ใช่แล้วอะ
เออ
ไม่ใช่แล้ว
มันบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวทีมไฟก็ออกมาดูดิได้ยินเสียงคนเดินคือตรงนั้นมันเป็น
เออ
มันเป็นใบไม้แห้งอะใบไม้
อ่ะ
อืม
แห้งที่
กวับ
เออ
มันร่วงอะมันจะได้ยินเสียง
กวับ
อ๋อ
คนเดินจวบจวบจวบ
อืม
เออ
อ่าอ่า
จวบได้ยินประมาณ4-5
อ่า
ก้าว
ครับ
เพื่อนก็บอกเฮ้ยแกนั่นไงทีมไฟออกมาแล้ว
เออมาแน่เลย
อืม
มินก็แบบใจจดใจจ่อมองไปตรงนั้นใช่ป่ะเพราะตรงนี้มันมืดแล้วตรงนั้นยังมีไฟมินก็แบบนั่งจับมือเพื่อนมินมองชะโงกหาเพื่อจะแบบคิดว่าไม้อ่ะน้องไม้อ่ะเดินออกมา
เออ
อืม
ปรากฏว่านั่งแบบ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่เห็นมีใครเอาเดินออกมาเลยแต่ได้ยินเสียงคนเดินแบบ4-5 สวบอ่ะนึกออกป่ะ
เออเออเออ
แบบเดินเหยียบใบไม้อ่ะมินก็แบบไม่ใช่แล้วมึง
อืม
มันไม่ใช่แล้วจริงๆเรารู้สึกว่าแบบไม่ใช่แล้ว แล้วสักพักหนึ่งเขาก็แบบสั่งคัดมาใช่ปะหนูก็กดวอลเลยบอกพี่ออกมาหน่อยข้างนอกไฟดับ
อืม
เออ
สักพักทีไฟเขาก็เดินออกมา นี่ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วเมื่อกี้ เราไม่ได้เดินออกมาหรอเขาบอกเปล่าพี่ผมอยู่หลังเสร็จข้างหลัง แล้วเราก็เลยบอกว่า
ใช่
ไปส่งหน่อยได้ไหมอยากกลับแล้ว
อืม
อืม
เพราะว่ายังไงเขาก็ต้องถ่ายกันต่อเพราะพรุ่งนี้ยังถ่ายข้างหลังไม่เสร็จ
ครับ
อืม
นี่ก็เลยบอกขอกลับก่อนขอกลับไปอาบน้ำไปพักผ่อนเถอะเพราะว่าในใจอะแต่ในใจลึกคือ
อืม
ไม่
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วไม่อยากอยู่
ไหวแล้ว
อืม
เพราะไม่อยากเจออะไรไปมากกว่านี้แล้ว
อืม
อืม
น้องก็เลยเดินออกไปส่ง
ค่ะ
แต่ก็หันมายกมือไหว้ก่อนบอกว่าแบบขอขมาเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ขับขึ้นรถไปสองคนผู้หญิงสองคน ขับรถออกไป พอขับไปได้แป๊บหนึ่งอยู่ดีมิ้นก็รู้สึกว่าทำไมรถมันดูหนักกว่าปกติเราขับรถคันนี้มาตลอดด้วยความ
อืม
อืม
ชินมือของมิ้น
อืม
แล้วคือคนนั่งสองคนแต่น้ำหนักมันเหมือนคนนั่งอยู่ข้างหลังด้วยเหมือนเราบรรทุกเพื่อนมาด้วยอ่ะ
เยอะอ่ะ คนขับมันรู้อ่ะ
อ่า
เรารู้สึก
เนาะ
เออ
อืม
เราไม่ได้แบบรู้สึกมโนไปเองจนเราหันไปถามเพื่อนเพื่อนบอกว่าทำไมรู้สึกในรถมันอึดอัดอึดอัดวะแก
ครับ เพื่อนก็รู้สึก
อืม
มันรู้สึก มิ้นก็เลยบอกว่า ใช่ใช่ไหมมิ้นก็ถามว่าใช่ใช่ไหมเพื่อนบอกไม่รู้แต่วันรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบมันไม่ได้รู้สึกโล่งอ่ะเหมือน
อืม อืม
อืม
ถ้าเรามาสองคนเรารู้สึกว่าข้างหลังมันโล่ง
โล่งอืม
ครับ
แล้วคนขับจะรู้สึกว่าสองคนมันจะไม่ได้เป็นน้ำหนักที่เหมือนนั่งห้า
อืมอืม
นึกออก
อืม
อืม
ใช่ไหมคะ
อืมเข้าใจ
พอคราวนี้
การเหยียบการอะไร
เพื่อนก็เลยบอกว่าแกเอาอย่างนี้ เดี๋ยวจอดเซเว่นแล้วเปิดประตูสี่ด้านออกให้หมดเลย
อ่า
ว้า
ตามคอนเซปต์
แล้วก็พูดบอกเลยบอกว่าใครที่ไม่ได้แบบ
อืม
เป็นเจ้าของรถคันนี้หรือว่าชื่อนี้กับชื่อเนี้ยไม่ให้ขึ้นรถให้ลงออกไปให้หมด
อ่า
เพื่อนก็เลย
ขนลุก
เพื่อนก็เลยบอกให้พูด
อ่า
มินก็เลยแบบว่ามินก็เลยพูดอะไรอย่างเงี้ยว่าถ้าใครไม่ได้ชื่อนี้นามสกุลนี้หรือว่ากับคนเพื่อนของหนู
ครับ
อืม
ชื่อนี้นามสกุลเนี้ย
อืม
อืม
ถ้าไม่ใช่สองคนเนี้ยไม่อนุญาตให้นั่งรถมาด้วยขอให้ลงไปให้หมด
อืม
อืม
แล้วคราวนี้พอสักพักหนึ่งก็ปิดประตูแล้วก็เดินเข้าไปซื้อของในเซเว่น
ครับ
แล้วก็เดินกลับเข้ามาที่รถ เชื่อไหมว่าเป็นความรู้สึกที่มันต่างจริงๆที่มินรู้สึกได้ว่ามันคือความต่างในที่ใช่ค่ะ
จากตอนแรกใช่ไหมอืม
มันต่างคือแบบ มันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่มันหนักน้ำหนักเหมือนเดิมเ
อืมอืม
อืม
พื่อนก็ขึ้นรถมาเพื่อนบอกว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบอึดอัดเหมือนเดิม
อ่าอ่า
อืม
มินก็บอกว่าแสดงว่าเรารู้สึกเหมือนกันจริงๆไม่เราไม่ได้คิดไปเองแค่คนเดียว
ครับ อืม
อืม
จนพอคราวนี้ขับเข้าเลี้ยวเข้าทางโรงแรมอะค่ะก็เลยยกมือไหว้ศาล
อืม
บอกเขา บอกว่าหนูมาสองคนนะอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ขออนุญาตเข้าไปแค่สองคน ก็กันไว้เลยว่าขอแค่สองคน
อืม ครับ
เออ
ใช่ก็เลยขับเข้าโรงแรมไปปกติก็อาบน้ำนอนกัน
อืม
อืม
ก็อีกวันก็กลับบ้านรีบกลับเลย
วันนี้มีอะไรมาฝากทั้งสองท่านบ้าง
เหมือนเดิม
อ่า
เป็นธรรมเนียมเป็น
เป็น
เป็น
ธรรมเนียม
ธรรมเนียมสำหรับคนที่ถ่ายห้องผีเฮียนเนาะดู
ธรรมเนียมค่ะพี่
โอ้ยเราจะ
ไซส์
เอ้ย
ได้แบบเสื้อไง
ดูไซส์ให้ก่อน
พี่แจ็คยังไม่ได้นะต้องมาออก
เอาเอกทั้งคู่เลย
เอาจริงเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวเนยเอา
เดี๋ยวกัน
อันนี้ของพี่
อืม
อันนี้
วิงตัวหนึ่งค่ะ
ขอบพระคุณมากคร
ขอบคุณค่ะ
ขัอ
บ
แล้วของพี่มินค่ะ
มอบให้พี่มิ้นคนสวย
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เวลาไปออกกองใส่
เออ
เออเดี๋ยวจะใส่อันนี้ไปบ้างเดี๋ยววันไหนมิ้นถ่ายเดอะโกสใช่ป่ะเดี๋ยว
ได้ครับได้ครับ เออ
อืม
ใส่เข้าไปเล่นในนั้นเลย
ใช่ เอ
เอ
อ่
เออ
อ
าขอบคุณ
อสำหรับวันนี้ก็
โอเค
มากนะคร
ขอบคุณมาก
ครับ
ขั
บ
นะคะขอบคุณ
อบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบ
นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
าย
ค่ะ
ครับ